วันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าถ้าสมมติคุณเป็นเริ่ม คุณเป็นคนเริ่มความสัมพันธ์เนี่ย เขาจะสานต่อหรือเปล่า เขาจะสานต่อไหมเนี่ยนะคะ ถ้าคุณเริ่มเนาะ เออ ไหนดูสิ ว่ากันละนะคะ ถ้าคุณเป็นฝ่ายเริ่มความสัมพันธ์ เขาจะยังไงนะคะ เป็นคนเริ่ม action เป็นคนบอกว่าทำอะไรเขาหาก่อนอย่างเงี้ย สานต่อปะ หรือยังไง หรือแบบจะหนีกลัวไปเลยบอกว่าไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย เออ ยังไงนะ คนคนนี้ เขาจะเป็นยังไง อืม นะคะ โอเค ถ้าคุณเริ่มในความสัมพันธ์นี้ คนคนนี้เขาก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ เหมือนทำไมอยู่ดีๆคุณเข้ามานะ เออ จะมีอารมณ์แบบ เออ แบบคิดมาก คิดเยอะเหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณนะไม่ค่อยเข้าหาเขาก่อน หรือว่าไม่ค่อยแสดงออกอะไรมากมายนะคะ ใน ในสายตาเขานะ ถึงแม้คุณจะรู้สึกว่าคุณจะแสดงออกหรือยังไงก็แล้วแต่แหละ แต่ตัวเขาเองรู้สึกว่าคุณน่ะทำไมอยู่ดีมาทำดีอะไรประมาณนี้ เข้าหาเขาขนาดนี้อะไรประมาณนั้นเนาะ ทดสอบอะไรเขาอยู่หรือเปล่า คิดอะไรอยู่หรือเปล่าเนี่ยนะคะ อารมณ์ประมาณนั้น แต่ถามว่ารู้สึกดีไหม ก็รู้สึกดีนะคะ แล้วก็รู้สึกเหมือนแบบโดนคุณแบบดึงดูดอะ มันดูแบบมีเสน่ห์ยังไงก็ไม่รู้อะ อารมณ์ประมาณว่าแบบจากคนที่อยู่ดีๆแบบอยู่นิ่งๆนะคะ คุณอาจจะไม่ได้แสดงออกอะไรมากมายนะ และอยู่ดีๆมาแสดงออกในการเข้าหาเขาเนี่ย เขารู้สึกมันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันนะ ตื่นเต้นแล้วก็แบบ เอ้า คุณก็แบบเข้าบทคุณจะเข้าหาคุณก็เข้าหาได้นี่ อะไรได้นี่ คุณก็แบบเออเข้าหาคนเป็นเหมือนกันนะ อะไรประมาณนี้นะคะ อืม ตัวเขาเองก็เหมือนจะแบบคอยตั้งรับนะคะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าอยากให้คุณน่ะเป็นฝ่ายเข้าหาแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะคะ จะพยายามซื้อเวลาเหล่านี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ เอออาจจะแบบเป็นอะไรที่ไม่ได้จู่โจมหรือไม่ได้แบบว่าเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยกับคุณมากมายนัก แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธอารมณ์ประมาณนั้น แต่จะพยายามทำให้คุณรู้สึกแบบล่อลวงอ่ะ ให้คุณไว้ใจ ให้คุณแบบมาติดกับ ให้คุณอารมณ์ประมาณว่าแบบเฮ้ย ทำไมไม่ทำอะไรสักทีนู่นนี่นั่น แล้วก็เข้ามาทำอะไรที่มันมากกว่าเดิมนะคะ เขาวางแผนแบบนั้นนะ เออ เหมือนเขาจะพยายามประคับประคองแบบว่าให้คุณนะเข้าหาเขาเรื่อยๆอ่ะ อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ อืม แล้วพอคุณรู้สึก เออ แบบไว้ใจเขานู่นนี่นั่น หรือรู้สึกว่า เออ ถึงจะเข้าหาคุณก็ เขาก็ไม่เห็นจะอะไรนี่ ก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วพอถึงเวลานั้นแหละ พอถึงจุดหนึ่งที่คุณเริ่มรู้สึกแบบเคยชินน่ะ กับแบบการที่เขาไม่ทำอะไรแล้วนะคะ เขาจะใช้ความเคยชินความไว้ใจตรงเนี้ย ทำอะไรสักอย่างที่ทำให้คุณรู้สึก เฮ้ย อะไรเนี่ยแปลกใจอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าคนคนนี้กลัวว่าถ้าสมมติว่าเขาแสดงออกอะไรแบบออกไปเลยแบบในทีเดียวอ่ะ เขาก็กลัวว่า กลัวคุณตกใจอ่ะ กลัวคุณตกใจ กลัวคุณระแวง กลัวคุณบอกว่าไม่ไว้ใจ แล้วก็วิ่งหนีเขาไปอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ ก็เลยเป็นอะไรที่เขารู้สึกว่า เออนะ ต้องทำให้คุณรู้สึกสบายใจก่อนนะ ในการเข้าหาเขานะคะ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ แล้วพอถึงตอนนั้นแหละ เขาก็จะออกมาจากที่ซ่อนนะคะ มาทำอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกโต๊ะกระจาย เออ แบบไม่เคยทำมาก่อน อะไรประมาณเนี้ย คุณอาจจะรู้สึกเหมือนบางครั้งเขาก็ดูเพิกเฉยต่อการเข้าหาของคุณด้วยซ้ำ แต่จริงๆ เปล่าหรอกก็ไม่ได้เพิกเฉยนะ ก็รู้สึก รู้สึกตื่นเต้น รู้สึกดีใจนั่นแหละ อะไรนั่นแหละ รู้สึกแบบ เออ ดีใจนะที่คุณน่ะ เข้าหาเขาแล้วก็ทำดีกับเขาแบบไม่เหมือนกับที่ทำกับคนอื่น จริงๆเป็นแบบนั้นนะคะ อืม แต่ด้วยความที่กลัวว่าคุณจะแบบเลิกทำไปกลางคัน ก็เลยแบบ เออ พยายามที่จะแบบแบ่งรับแบ่งสู้หรือทำให้คุณรู้สึกว่า เออ เขาก็โอเคนะ <coughs> ที่คุณเข้าหาอะไรประมาณเนี้ย คือไม่ได้แบบว่าผลักไสไปซะทีเดียวนะคะ อืม ก็ ก็ยังโอเคอยู่ ก็ยังแบบ เออ แบบ เออ เข้าหาได้นะ อะไรได้นะ อะไรอย่างเงี้ย นะคะเนาะ อืม อ่ะ วันนี้เราจะมาดูข้อความจากเขากันนะคะ ข้อความที่คนนี้เขาฝากมา เป็นยังไง ฉันเชื่อว่าคุณคือเนื้อคู่ของฉัน ไอ้ยะ เออ เธอเป็นเนื้อคู่ของฉันแหละนะคะ ฉันกำลังไปหาคุณที่รัก โปรดเชื่อมั่นในตัวฉัน คือเขาก็วางแผนในการเข้าหาคุณเหมือนกันนะ คนคนเนี้ย กำลังวางแผนเนาะ เพราะฉะนั้นโปรดเชื่อมั่นนะ ฉันทำดีที่สุดแล้ว ถึงเวลาแล้วที่ต้องปล่อยวาง เขาก็รู้สึกว่าเขาจะทำดีให้แบบดีที่สุดอะ ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็คงต้องปล่อยวางแล้วนะคะ คราวนี้ ฉันกลัวว่าคุณจะไม่เลือกฉันเนี่ย กลัวว่าคุณไม่เลือกนะ กลัวว่าคุณจะไปเลือกคนอื่นนะคะ เนาะ ฉันฝันถึงอนาคตที่มีคุณอยู่ เขาแอบฝันถึงคุณ ฝันว่า ก็คงฝันว่าแบบ เออ เราอยู่ด้วยกัน เราคบกันนะคะ เราไปต่อด้วยกัน อะไรประมาณนี้ ฉันเชื่อว่าเราจะได้อยู่ด้วยกันอีกครั้งเนี่ย เชื่อว่า เออ เดี๋ยวเราจะได้อยู่ด้วยกันแน่นอนนะคะ เนาะ ทุกคืนฉันฝันว่าเราได้อยู่ด้วยกันนี่ แสดงว่าต้องมีการเก็บคุณไปฝันถึงนะ แล้วก็แบบอารมณ์ประมาณว่าเราได้อยู่ด้วยกันได้ใช้เวลาร่วมกันอะไรประมาณนี้ ฉันยังไม่พร้อมจะคุยกับคุณ อาจจะเป็นอารมณ์ประมาณว่า เออ ยังไม่พร้อมที่จะแบบคุยแบบจริงจังชัดเจนไปเลยอย่างเงี้ย แต่ว่าก็อยากจะให้เราอยู่ด้วยกันล่ะ ก็คือฝันถึงอนาคตร่วมกัน แต่ว่าเป็นอะไรที่แบบ เออ ขอเวลาอีกสักนิดนะ ก่อนที่เขาจะแบบชัดเจนมากกว่านี้ อะไรมากกว่านี้ อะไรประมาณเนี้ย ขอความมั่นใจให้เขามากกว่านี้ก่อนนะคะ เนาะ ก็ขอให้ทุกคนสุขสมหวังในความรักนะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย